นารูโตะเข้ามาทักทายซากุระที่เดินถนนอยู่กับอิโนะ ชิโนะก็โผล่มาข้างหลังแบบเงียบๆ อุซึมากิ นารูโตะ ยามานากะ อิโนะ ทั้งสองคนท่านโฮคาเงะเรียกหาน่ะ ปีศาจทะเลอาละวาดดูเหมือนจะเป็นต้นตอความวุ่นวายในแคว้นทะเลที่อยู่แนวพรมแดนสำหรับแคว้นทะเลซึ่งเกิดจากกลุ่มเกาะน้อยใหญ่เช่นนี้แล้ว ระยะนี้เรือซึ่งเป็นวิธีการคมนาคมเพียงหนึ่งเดียวนั้นได้ถูกโจมตี เกิดคดีปล้นสะดมอยู่อย่างไม่ขาดสาย เหล่าคนเรือที่ได้รับความเสียหายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถูกปีศาจทะเลโจมตี แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งแคว้นทะเลซึ่งไม่มีหมู่บ้านลับนั้นได้ขอกำลังช่วยเหลือฉุกเฉินจากแคว้นน้ำโดยจ่ายเป็นเงินให้ทุกเดือน แต่ทว่าเมื่อวันก่อนเรือที่บรรทุกเงินก็ถูกปีศาจทะเลโจมตีเข้า เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับแคว้นน้ำไว้ แคว้นทะเลจึงอยากปกป้องเรือลำต่อไปไว้ให้ได้ ภารกิจในครั้งนี้คือการอารักขาเรือขนเงิน และปราบปีศาจทะเลซึนาเดะได้จัดลูกน้องให้มิทาราชิอังโกะเป็นเกะนินทั้งสามคนนั่นคือนารูโตะ ชิโนะและอิโนะขอให้ทุกคนใช้พลังของตนอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุภารกิจ ลักษณะเด่นของปีศาจทะเลคือรูปร่างเหมือนปลาแต่ก็เหมือนคน มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าพวกนินจาตกอับจะไปเป็นโจรสลัดโดยใช้วิชาแปลงร่าง หรือวิชาลวงตาจะยังไงเราต้องไปรวบรวมข้อมูลก่อนอยู่ดี ใจกลางของแคว้นทะเลก็คือเกาะฮาฮาจิมะ เราจะไปสะพานปลาที่ใกล้ที่สุดแล้วนั่งเรือข้ามไป เมื่ออังโกะเห็นเกาะฮาฮาจิมะ เธอก็มีความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันที เธอจึงบอกให้พวกเด็กๆช่วยไปเตรียมหาเรือกันก่อนเลย เธอจะไปทำธุระหน่อย เสร็จแล้วจะตามไป เด็กคนหนึ่งเอาปลามาขาย แต่ได้ตังมาน้อย อิโนะจึงเข้าไปต่อว่ากดราคาเกินไปหรือเปล่า พ่อค้าจึงว่าเพราะเรื่องวุ่นวายจากปีศาจทะเล แขกละแวกนี้จึงหายไปกันหมด ราคาตลาดจึงให้ได้เท่านี้ เด็กคนนั้นก็ขอตัวจากไป เธอเป็นนักดำน้ำหญิงจากหมู่บ้านเล็กๆในแหลมเกาะฮาฮาจิมะ ที่เธอลงทุนข้ามเกาะมาก็เพราะคนในเกาะไม่อยากค้าขายกับเธอ เด็กคนนั้นเคยถูกผีลักซ่อนมาก่อน เมื่อก่อนมีชาวเกาะจำนวนไม่น้อยเลยที่ถูกผีลักซ่อนไป ในจำนวนนั้นก็มีเด็กคนนั้นคนเดียวที่จู่ๆก็กลับมา เพราะเป็นหมู่บ้านเล็กๆทุกคนจึงรังเกียจ เธอจึงอาศัยอยู่นอกหมู่บ้านคนเดียวแล้วเด็กคนนั้นก็ถูกคนสองคนรังแก นารูโตะตามมาเห็นพอดี สองคนนั้นจึงหนีไป เด็กสาวเห็นที่คาดหน้าผากของนารูโตะจึงรู้ว่าเป็นนินจาจึงวิ่งหนีไป เรือเที่ยวสุดท้ายได้ออกไปแล้ว แถวนี้ไม่มีคนที่ข้ามฟากไปตอนเย็นหรอกนะ แต่ถ้าอยากไปให้ได้ พ่อค้าจึงให้ยืมเรือเล็กมา อิโนะกับชิโนะรอนารูโตะอยู่ที่ท่าเรือ อังโกะก็โผล่มาที่หลัง ทั้งสี่คนก็ออกเรือกันทั้งสี่คนออกเรือกันมาได้สักพัก เรือก็เกิดสั่น ข้างหน้าเป็นน้ำวน ไม้พายก็ไม่ขยับเลย อิโนะก็ถูกดึงออกไป อังโกะใช้คาถามือเงาอสรพิษรัดพัน กระโดดน้ำลงไปช่วยอิโนะ นารูโตะกับชิโนะก็สละเรือ เรือโดนดูดเข้าไปในกระแสน้ำวน สู้ในน้ำก็ต้องใช้สัตว์น้ำ นารูโตะจึงใช้คาถาอัญเชิญกามะโอยะบินออกมา แต่สิ่งที่ออกมาคือเจ้ากบน้อย จึงลองอัญเชิญอีกครั้งได้โอบังออกมาแทน กบเป็นสัตว์น้ำจืดไม่ถูกกับน้ำเค็มหรอกนะ อังโกะฝากอิโนะกับชิโนะเธอใช้คาถาไฟเพลิงมังกร แต่นั่นเป็นร่างแยกน้ำ ตัวจริงเข้ามารัดคออังโกะ นารูโตะมาช่วยไว้ เขาก็โดนอีกคนลากลงทะเล นารูโตะโดนคาถาดูดซับจักระที่ up skill แล้วเข้าไปทำให้ร่างกายเขาไม่มีแรง อังโกะดำน้ำลงไปมองไม่เห็นนารูโตะเลย เขาหมดสติลอยขึ้นมาต่อหน้าศัตรูทั้งสอง มันก็ใช้คาถาน้ำระเบิดกระแสวารีทำให้จะเข้าไปช่วยนารูโตะแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ นารูโตะโดนกระแสน้ำวนดูดลงไปที่ก้นทะเล เขากำลังจะจมน้ำตาย เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ว่ายน้ำเข้ามาจูบปากนารูโตะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก่อนที่เขาจะหมดสติลง แล้วตอนนี้ก็จบลง